สาวถูกเร่งรัดแต่งงานดันคว้าสามีเด็กบ้าสุดจนแถมเป็นเพื่อนน้องชายที่แอบรักเธอมาตั้งแต่เด็ก เสียงนาฬิกาแขวนดังชัดเจน ทุกวินาทีเหมือนตอกย้ำแรงกดดันในอกของเธอ ห้องนั่งเล่นบ้านพ่อแม่สว่างจ้า แต่บรรยากาศกลับอึดอัดจนหายใจไม่ทั่วท้อง สายตาของญาติพี่น้องจับจ้องมา เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครพูดออกมา เธอนั่งตัวตรง มือเย็นเฉียบ ฝ่ามือชื้นไปด้วยเหงื่อ คำว่าแต่งงานถูกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนคำตัดสินที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทันใดนั้น ประตูกระจกเลื่อนถูกเปิดออก เสียงรองเท้าหนังราคาถูกกระทบพื้นหินอ่อน ดังเกินกว่าที่ควรจะเป็น เขาปรากฏตัวในชุดเสื้อเชิ้ตสีดำเรียบง่าย ร่างสูงผอม ดวงตาคมเข้มแต่แฝงความระแวดระวัง กลิ่นแอลกอฮอล์จางๆติดมากับลมหายใจของเขา ผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาประหยัด หัวใจเธอกระตุกกูบ เมื่อสมองรับรู้ว่าเขาคือใคร เด็กบ้า ผู้ชายที่เธอเคยเห็นผ่านๆเพื่อนสนิทของน้องชาย เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น สายตาดูแคลนกวาดผ่านตัวเขาอย่างไม่ปิดบัง เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอ ใกล้จนเธอรับรู้ถึงไออุ่นจากร่างกายของเขา มือของเขากำแน่น เหมือนพยายามกลั้นบางอย่างไว้ ดวงตาคู่นั้นมองมาที่เธอ ไม่ใช่สายตาของคนแปลกหน้า แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความคุ้นเคย และความรู้สึกที่เธอไม่อยากยอมรับ ภาพในอดีตผุดขึ้นมา เด็กผู้ชายที่ยืนรอเธอหน้าบ้าน เด็กที่มองเธอเงียบๆเสมอ เธอกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก เมื่อเขาเอ่ยปากพูด เสียงนั้นสั่นเล็กน้อย คำพูดเพียงไม่กี่คำ กลับทำให้ห้องทั้งห้องเงียบงัน หัวใจเธอเต้นแรง จนได้ยินเสียงในหูตัวเอง และในวินาทีนั้น เธอเริ่มตระหนักว่า การตัดสินใจครั้งนี้ อาจไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งงาน แต่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง ที่อันตรายกว่าที่เธอเคยจินตนาการไว้สายตาของพ่อเธอเคลื่อนไปมาระหว่างคนทั้งสอง ความไม่พอใจปะปนกับความลังเล แม่เธอถอนหายใจยาว เสียงนั้นฟังเหมือนการยอมจำนน เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว พื้นเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าเธอทำให้รู้สึกตัวชา กลิ่นเหล้าใกล้ขึ้น ลมหายใจของเขาอยู่ในระยะที่เธอหลบไม่ได้ มือของเขายื่นออกมา นิ้วสั่นเล็กน้อย แต่มั่นคงพอจะทำให้เธอหวาดหวั่น เธอมองมือนั้น เหมือนมองบางสิ่งที่ไม่ควรแตะต้อง เสียงหัวใจเต้นดังในหู ทุกอย่างรอบตัวเงียบเกินไป ญาติคนหนึ่งหัวเราะเบาๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยการดูถูก เขากำมือกลับ กรามขบแน่น ดวงตาที่เคยอ่อนโยนในความทรงจำกลับแข็งกร้าวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาเอ่ยชื่อเธอ เสียงต่ำ ชัดเจน ชื่อเดียวกัน แต่ความหมายไม่เหมือนเดิม อากาศในห้องเหมือนหนักขึ้น เธอรู้สึกหายใจไม่ทัน ความทรงจำในวัยเด็กปะทะกับความจริงตรงหน้า ภาพเด็กชายขี้อาย ซ้อนทับกับชายแปลกหน้าที่ยืนอยู่ มือของเธอขยับช้าๆ ปลายนิ้วสั่น ก่อนจะวางลงในมือของเขา สัมผัสแรกเย็นจัด แต่แน่นจนน่ากลัว เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที บางคนลุกขึ้นยืน เขาดึงมือเธอเข้าใกล้ ใกล้เกินกว่าที่เหมาะสม เสียงกระซิบของเขาแตะข้างหู เบา ลึก และทำให้ขนลุก ลมหายใจร้อนผ่าว ปะทะผิวเธอ ถ้อยคำที่เขาพูด ไม่ดังพอให้ใครได้ยิน แต่ชัดเจนพอ จะทำให้หัวใจเธอหล่นวูบ เพราะในวินาทีนั้น เธอเริ่มสงสัยว่า ผู้ชายตรงหน้า อาจไม่ได้ยืนอยู่ที่นี่เพราะความรัก แต่เพราะบางสิ่ง ที่ถูกเก็บซ่อน มานานกว่าที่เธอเคยรู้มือของเขายังคงกุมมือเธอไว้ แรงกดนั้นแน่นขึ้นช้าๆเธอรู้สึกได้ถึงจังหวะการเต้นของชีพจรเขา เร็ว ไม่ต่างจากของเธอ เสียงลมหายใจรอบตัวเริ่มกลับมา แต่บรรยากาศยังคงตึงเครียด น้องชายของเธอขยับตัว สีหน้าซับซ้อน เหมือนพยายามอ่านบางอย่างจากสายตาเพื่อนตัวเอง เขาไม่สบตาน้องชาย สายตายังคงจับจ้องที่เธอเพียงคนเดียว แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านกระจก กระทบใบหน้าเขา เผยให้เห็นรอยแผลจางๆใต้คิ้ว เธอไม่เคยเห็นมาก่อน และไม่รู้ว่ามันมาจากไหน หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น ความไม่สบายใจค่อยๆแทรกซึม เสียงพ่อเธอเอ่ยถาม สั้น หนัก เต็มไปด้วยอำนาจ เขาพยักหน้าเพียงเล็กน้อย ท่าทางสุภาพ แต่แววตาไม่อ่อนลง เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในเกมที่ไม่รู้กติกา ทุกคนมองเห็นเพียงภาพภายนอก แต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงเตือนที่ดังขึ้นในหัวเธอ มืออีกข้างของเขาขยับ แตะที่หลังเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้เธอสะดุ้ง ผิวหนังเย็นวาบ ใกล้เกินไป เป็นกันเองเกินไป เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ปนเปด้วยความตื่นเต้น เขาขยับตัว ยืนเคียงข้างเธออย่างเป็นทางการ ท่าทางเหมือนผู้ชายที่พร้อมรับทุกสายตา พร้อมรับคำตัดสิน แต่เมื่อเธอเผลอมองขึ้นไป เธอกลับเห็นรอยยิ้มบางๆที่มุมปากเขา ไม่ใช่รอยยิ้มของคนถูกรังแก ไม่ใช่รอยยิ้มของคนจนที่สิ้นหวัง มันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้ท้องเธอเย็นเฉียบ ในวินาทีนั้นเอง เธอเริ่มเข้าใจว่า ผู้ชายคนนี้ อาจไม่ได้อ่อนแออย่างที่ทุกคนคิด และการแต่งงานครั้งนี้ อาจเป็นกับดัก ที่ถูกวางไว้ ก่อนที่เธอจะรู้ตัว รอยยิ้มนั้นค้างอยู่เพียงชั่วครู่ ก่อนที่เขาจะเก็บมันกลับไปอย่างรวดเร็ว เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น หัวใจเธอเต้นแรงจนแน่นอก สัญชาตญาณตะโกนเตือน แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เสียงพ่อประกาศเรื่องการมั่นหมาย ดังชัด ไม่เปิดโอกาสให้ใครคัดค้าน คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนัก ทุบลงกลางความคิดของเธอ เขาขยับเข้าใกล้อีกนิด ไหล่เกือบแตะกัน กลิ่นกายของเขาไม่เหมือนเด็กบ้าอย่างที่ใครพูด มันนิ่ง เย็น และควบคุมได้ เธอเผลอหันไปมอง สายตาทั้งสองประสานกัน แววตานั้นไม่หลบ ไม่สั่น เหมือนรู้ล่วงหน้าทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น นิ้วของเขาขยับ กดลงบนหลังมือเธอเบาๆ เป็นการเตือน หรือเป็นการยืนยัน เธอแยกไม่ออก เสียงหัวเราะของญาติบางคนดังขึ้น เหมือนงานเฉลิมฉลองที่ไม่จริงใจ เหงื่อไหลลงตามแผ่นหลังเธอ ทั้งที่ห้องเปิดเครื่องปรับอากาศเต็มที่ เขาก้มศีรษะลงใกล้ เสียงกระซิบแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ลมหายใจนั้นทำให้เธอขนลุก ตั้งแต่ต้นคอจรสันหลัง คำพูดสั้นๆหลุดออกมาจากปากเขา น้ำเสียงมั่นคงเกินกว่าที่ควร หัวใจเธอหล่นวูบ เมื่อเข้าใจความหมายของมัน เพราะเขารู้ รู้ทุกอย่าง ตั้งแต่ก่อนก้าวเข้าประตูบ้านหลังนี้ และในวินาทีนั้น ท่ามกลางเสียงยินดีปลอมๆ และรอยยิ้มของผู้ใหญ่ เธอเพิ่งตระหนักว่า คนที่ถูกเร่งรัดให้แต่งงาน อาจไม่ใช่เขา แต่เป็นเธอ ที่กำลังก้าวเข้าไป ในเงื้อมมือของใครบางคน ที่รอคอยวันนี้ มาทั้งชีวิตมือของเธอสั่น แต่เขากลับจับไว้แน่นกว่าเดิม แรงกดนั้นไม่เจ็บ แต่หนักพอจะทำให้เธอรู้สึกถูกควบคุม เสียงปรบมือดังขึ้นรอบห้อง เหมือนม่านเสียงที่ปิดกั้นความจริง เธอพยายามดึงมือกลับ เขาปล่อย อย่างง่ายดายเกินคาด การปล่อยนั้นทำให้หัวใจเธอหล่นวูบมากกว่าเดิม เขาหันไปเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่ ท่าทางสุภาพ คำพูดเรียบร้อย ไม่มีใครสังเกต ว่าหลังคำพูดเหล่านั้น คือการคำนวณอย่างเย็นชา เธอมองแผ่นหลังเขา ความรู้สึกแปลกแยกไหลเข้ามาแทนที่ความกลัว เด็กบ้าที่ทุกคนดูถูก กลับยืนอยู่กลางห้อง เหมือนเจ้าของสถานที่ น้องชายของเธอก้าวเข้ามาใกล้ สายตาสับสน เหมือนเพิ่งรู้จักเพื่อนตัวเองเป็นครั้งแรก เขาหันไปสบตาน้องชาย เพียงเสี้ยววินาที แววตานั้นทำให้น้องชายหยุดนิ่ง ริมฝีปากเม้มแน่น เธอรับรู้ได้ทันที ว่าสายตานั้นคือคำเตือน อากาศเริ่มอึดอัด แม้เสียงพูดคุยจะยังดัง เธอรู้สึกเหมือนทุกคนอยู่ไกลออกไป เหลือเพียงเธอกับเขา เขาหันกลับมามองเธออีกครั้ง คราวนี้สายตานิ่งสนิท ไม่มีความอ่อนโยน ไม่มีความลังเล เหมือนคนที่รอคอยช่วงเวลานี้ อย่างอดทน หัวใจเธอเต้นช้าลง ช้าจนน่ากลัว เมื่อเขาเอ่ยประโยคหนึ่ง ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ประโยคนั้น ไม่มีใครสนใจ แต่สำหรับเธอ มันคือสัญญาณ สัญญาณว่า เรื่องราวทั้งหมด ที่เธอคิดว่าเป็นความบังเอิญ อาจถูกจัดวางไว้ ตั้งแต่วันที่เขา ยืนรอเธอหน้าบ้าน ในวัยเด็ก และตอนนี้ กับดักนั้นกำลังค่อยๆ ปิดลง โดยที่เธอ ยังไม่มีทางหนีเสียงแก้วกระทบกันดังแผ่ว เหมือนสัญญาณเริ่มต้นของบางสิ่ง เธอขยับถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นรองเท้ากระแทกพื้น เสียงนั้นดังชัดเกินไป เขามองเห็น และรับรู้ แววตาของเขาขยับเล็กน้อย เหมือนนักล่าที่เห็นเหยื่อไหวตัว แม่ของเธอเดินเข้ามาใกล้ มืออุ่นวางบนไหล่เธอ แต่กลับไม่ช่วยให้สบายใจ คำอวยพรดังขึ้นทีละเสียง ลอยผ่านหู โดยที่เธอแทบไม่ได้ยิน ความร้อนแล่นขึ้นที่ต้นคอ เหงื่อซึมตามไรผม เขาขยับเข้ามาข้างหลัง ใกล้จนเธอรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของเขา เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังพอให้คนรอบข้างได้ยิน สุภาพ นอบน้อม สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครสงสัย ไม่มีใครตั้งคำถาม แต่เมื่อเขาเอนตัวเข้ามา ริมฝีปากอยู่ใกล้หูเธอ คำพูดที่หลุดออกมา กลับเย็นเฉียบ ลมหายใจนั้นทำให้ผิวเธอหดเกร็ง มือของเขาแตะที่เอวเธอ เพียงปลายนิ้ว เบา แต่ชัดเจน เธอชะงัก เหมือนร่างกายถูกสั่งให้หยุด ภาพในอดีตผุดขึ้นอีกครั้ง เด็กชายที่เงยหน้ามองเธอ ด้วยสายตาเงียบงัน ตอนนั้น เธอไม่เคยคิดว่ามันคือการเฝ้ามอง ตอนนี้ เธอรู้แล้ว เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบตัว บรรยากาศเหมือนงานมงคล แต่ในใจเธอ กลับมืดลงทีละนิด เมื่อเขาขยับมือออก ทิ้งความเย็นวาบไว้บนผิวเธอ เธอรู้สึกได้ชัดเจนว่า สิ่งที่เขาต้องการ ไม่ใช่แค่การแต่งงาน และในขณะที่ทุกคนเชื่อว่า เรื่องราวนี้กำลังเริ่มต้นอย่างสวยงาม เธอกลับรู้ดีว่า บางสิ่งที่อันตราย ได้เริ่มขึ้นแล้ว และครั้งนี้ เธอไม่แน่ใจอีกต่อไป ว่าเส้นทางข้างหน้า ยังมีทางย้อนกลับ หลงเหลืออยู่หรือไม่ เธอฝืนยิ้ม ทั้งที่ริมฝีปากชา เสียงพิธีกรเอ่ยถึงกำหนดการต่อไป น้ำเสียงรื่นเริง ไม่รับรู้ความสั่นไหวภายในเธอ ไฟในห้องถูกปรับให้สว่างขึ้น แสงสะท้อนจากโคมระย้าบาดตา เขาขยับไปยืนข้างเธออีกครั้ง คราวนี้ทิ้งระยะห่างพอเหมาะ เหมือนสุภาพบุรุษที่รู้กาลเทศะ แต่เธอรู้ดี ทุกการเคลื่อนไหวของเขา ผ่านการคิดมาแล้ว มือเธอกำชายกระโปรงแน่น เนื้อผ้าเย็นเฉียบ ปลายนิ้วไร้ความรู้สึก เสียงโทรศัพท์สั่นจากกระเป๋าใครบางคน ดังแทรกความเงียบ แล้วก็เงียบหายไป หัวใจเธอสะดุ้ง เหมือนถูกเตือนให้ตื่น เขาเอียงศีรษะมาทางเธอ ไม่พูดอะไร แต่สายตานั้นเหมือนตั้งคำถาม เธอหลบตา มองไปที่หน้าต่าง ด้านนอก แสงแดดยังคงสว่าง โลกภายนอกดูปกติอย่างน่าประหลาด ต่างจากโลกที่เธอยืนอยู่ พ่อเธอเรียกชื่อเขา ขอให้พูดอะไรสักเล็กน้อย เขาก้าวออกไปข้างหน้า ท่ามกลางสายตาทุกคู่ เสียงของเขานุ่ม ชัด ควบคุมจังหวะได้ดี คำพูดเรียบง่าย ไม่มีสิ่งใดให้ตำหนิ ผู้ใหญ่หลายคนพยักหน้า บางคนยิ้มอย่างพอใจ แต่เธอกลับได้ยิน สิ่งที่ไม่ได้พูด น้ำเสียงนั้น ไม่ใช่ของคนที่ถูกบังคับ มันเป็นเสียงของคน ที่รอคอย เมื่อเขาพูดจบ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง เขาหันกลับมาหาเธอ ยื่นมือออกมาอย่างเป็นทางการ ชั่วขณะหนึ่ง เธอลังเล ก่อนจะวางมือลงไป อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สัมผัสนั้น อุ่นขึ้นกว่าเดิม และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้สึกได้ว่า เกมนี้ ไม่ได้เริ่มวันนี้ มันเริ่มต้นมานานแล้ว นานเกินกว่าที่เธอจะคาดคิด และตอนนี้ ทุกคนกำลังผลักเธอ ให้ก้าวลึกลงไปอีกขั้น โดยที่เธอ ยังไม่รู้เลยว่า กติกาสุดท้าย ของเกมนี้ คืออะไรมือของเขาประคองมือเธอไว้ มั่นคง นิ่ง เหมือนรู้ผลลัพธ์ล่วงหน้า พิธีกรเชิญทั้งสองไปยืนหน้าห้อง สายตาทุกคู่หันตาม เธอก้าวเดิน แต่รู้สึกเหมือนพื้นเอียง ทุกก้าวหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้น ก้องในหัว เขาเดินเคียงข้าง จังหวะสม่ำเสมอ ไม่เร่ง ไม่ช้า ใกล้เกินกว่าจะหนี ห่างเกินกว่าจะขอความช่วยเหลือ แสงไฟส่องลงมา ร้อน แสบตา เหงื่อไหลตามขมับ เธอรับรู้ทุกสัมผัสชัดเจนผิดปกติ มือของเขาขยับ นิ้วโป้งกดเบาๆบนหลังมือเธอ เป็นสัญญาณ ที่มีเพียงเธอเข้าใจ หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง แรงจนเหมือนจะทรยศตัวเอง เสียงพ่อแม่พูดคุยกับแขก กลายเป็นเสียงพื้นหลัง โลกหดแคบ เหลือเพียงเขา และเธอ เขาก้มศีรษะเล็กน้อย เหมือนจะถามอะไรบางอย่าง เธอไม่กล้ามอง แต่กลับได้ยินเสียงเขาใกล้เกินไป น้ำเสียงต่ำ นิ่ง หนักแน่น คำพูดนั้น ทำให้ลมหายใจเธอสะดุด เพราะมันไม่ใช่คำสัญญา ไม่ใช่คำปลอบใจ มันคือการย้ำเตือน เตือนว่า เขาจำได้ทุกอย่าง ทุกการเมินเฉยในอดีต ทุกครั้งที่เธอหันหลังให้ มือเธอเย็นเฉียบ แม้มือเขาจะอุ่น เธอเริ่มเข้าใจ ว่าความเงียบของเขาในวัยเด็ก ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการรอคอย เสียงเรียกชื่อเธอดังขึ้น ขอให้เธอพูดบ้าง เธอเงยหน้า มองเห็นรอยยิ้มของทุกคน รอยยิ้มที่คาดหวัง รอยยิ้มที่บีบคั้น ลำคอเธอแห้งผาก คำพูดติดอยู่ข้างใน และในขณะที่เธอกำลังจะเปิดปาก เธอกลับรู้สึกได้ว่า มือของเขา ขยับเข้ามาใกล้อีกนิด ราวกับต้องการเตือนเธอว่า ทุกคำที่เธอกำลังจะพูด อาจมีผล มากกว่าที่เธอคิดเธอกลืนน้ำลาย เสียงดังในความเงียบ ริมฝีปากสั่น แต่เธอฝืนยิ้ม คำแรกหลุดออกมา แผ่ว ไม่มั่นคง เสียงของตัวเองฟังแปลกไป เหมือนไม่ใช่ของเธอ เขายังคงยืนข้างๆ เงียบ ไม่ขยับ แต่แรงกดจากมือเขา ยังอยู่ เหมือนกรอบที่มองไม่เห็น คอยบีบให้เธอพูดต่อ แสงไฟสะท้อนดวงตาเขา เป็นประกายเย็นชา เธอพูดต่อ ช้า ระมัดระวัง ทุกคำผ่านการชั่งน้ำหนัก เพราะกลัวสายตาคู่นั้น เมื่อเธอหยุด เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง ดังเกินไป เร็วเกินไป เหมือนทุกคนรอให้มันจบ เขาขยับตัวเล็กน้อย โน้มเข้ามาใกล้ กลิ่นเดิม ใกล้กว่าเดิม เขากระซิบ เสียงต่ำจนแทบไม่สะเทือนอากาศ ถ้อยคำนั้นทำให้เธอชะงัก ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นผิดจังหวะ เพราะมันไม่ใช่คำข่มขู่ ไม่ใช่คำสัญญา แต่มันคือความจริง ที่เขาเลือกบอกในตอนนี้ ภาพวัยเด็กย้อนกลับมาอีกครั้ง สนามหน้าบ้าน เสียงหัวเราะของน้องชาย และเด็กชายที่ยืนเงียบ มองเธอจากระยะไกล ตอนนั้น เธอไม่เคยรู้ ตอนนี้ มันชัดเจนเกินไป เสียงพิธีกรเชิญให้ถ่ายรูป ทุกคนขยับเข้ามาใกล้ เขาวางมือบนหลังเธอ สุภาพ เหมาะสม แต่ปลายนิ้วนั้น เหมือนกำหนดทิศทาง กล้องยกขึ้น แสงแฟลชวาบ ในชั่ววินาทีที่แสงสว่างจ้า เธอเห็นรอยยิ้มของเขาอีกครั้ง ไม่กว้าง ไม่โอ้อวด เป็นรอยยิ้มของคน ที่มั่นใจว่า ไม่ว่าเธอจะคิดอย่างไร ไม่ว่าเธอจะรู้สึกเช่นไร เรื่องนี้ ได้เดินมาถึงจุดที่ ไม่อาจหยุดได้แล้ว และในขณะที่ภาพถูกบันทึกไว้ เป็นหลักฐานของความสมบูรณ์แบบ เธอกลับรู้สึกได้ชัดเจนว่า บางอย่างกำลังเริ่มเคลื่อนไหว เงียบ ช้า แต่แน่นอน เหมือนเงาที่คืบคลานเข้ามา ใกล้ตัวเธอ มากขึ้นทุกที แสงแฟลชค่อยๆดับลง เสียงพูดคุยกลับมาดังอีกครั้ง ทุกอย่างเหมือนเดินหน้าต่อ ราวกับไม่มีสิ่งใดผิดปกติ เขาถอนมือออกจากหลังเธอ เว้นระยะ สุภาพ สมบูรณ์แบบ เหมือนชายหนุ่มที่ทุกคนเลือกให้ เธอหายใจลึก พยายามควบคุมหัวใจ ที่ยังเต้นแรงไม่หยุด สายตาของเขามองมาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีแรงกดดัน มีเพียงความนิ่ง และความแน่ใจ เธอเริ่มเข้าใจ ว่าบางความรัก ไม่เคยหายไป มันแค่รอ รอให้ถึงวันที่ อีกฝ่ายไม่มีทางปฏิเสธ เสียงผู้ใหญ่คุยกันเรื่องอนาคต เรื่องงานแต่ง เรื่องชีวิตคู่ คำพูดเหล่านั้นลอยผ่านหูเธอ เหมือนเป็นเรื่องของใครอื่น เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดยังคงสว่าง โลกยังคงหมุน แต่เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เพราะในวันนี้ เธอได้รู้แล้วว่า การแต่งงานครั้งนี้ ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของความรัก แต่เป็นจุดบรรจบ ของการรอคอย ความอดทน และความตั้งใจ ที่ยาวนานเกินกว่าที่เธอเคยจินตนาการ เธอไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้า จะพาไปสู่ความสุข หรือความเจ็บปวด แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้ชัด ตั้งแต่วินาทีที่เธอจับมือเขา ชีวิตของเธอ ได้ก้าวเข้าสู่เรื่องราว ที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีกแล้ว และม่านของเรื่องนี้ ก็ปิดลง ท่ามกลางรอยยิ้มของผู้คน และความเงียบงัน ในหัวใจของเธอ